ปาดหัวน้ำยางงามเลยพี่น้อง สุดยอดอีหลีปะ บ่รู้ว่าจะเห็นมันนะมันอยู่ลึก ข้างในนะครับพี่น้อง เห็นว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับบรรยากาศ ยามเช้านะครับท้องทุ่งนาครับผม ก็จากที่บ่ได้อัดคลิปมาโดนนะครับมื้อนี้ก็ ผ่านไฟ ไปพ้อมิ้มไปห้างหนึง ก็เดี๋ยวสิพากันไปเอามิ้มครับ มันได้ห้างเดียวเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อเวลาที่สิมาถ่ายวิดีโอก็บ่มี เวลาที่สิไปหามิ้มหาผึ้งก็บ่มี ก็ตอนช่วงนี้ก็ขาด วิดีโอขาดช่วงไป โอ้หลายเดือนนะครับตั้งแต่ช่วง เดือนสี่เดือนห้า ปีที่แล้วนะครับ จนขามมาจนขามมาปีใหม่นะครับ <laughs> เพิ่งสิมีมาเฮ็ดคลิปเนี่ยนะครับผม คลิปกับคลิปอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอามิ้มห้างเดียว แต่ก็ผ่านไฟเห็นไว้ก็ห้างงามอยู่ครับ ก็ถ้าเบิ่งว่าหน้าหนาวจั่งซี้ช่วงหนาวๆจั่งซี้นี่น้ำหวานเขาจะมีบ่นะครับมิ้ม เดี๋ยวเราไปพ้อกันครับ มากับ บักบวบแห้งหน่วยหนึ่งครับ ตอนเช้าๆนะครับ ช่วงเวลาก็เช้าๆมิ้มบ่ทันได้ออกไปหากินหรอกครับ เดี๋ยวกะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันนะครับผม เจอกันอยู่กับต้นห้างมิ้มนะครับ อ่ะพี่น้อง มาหอนห้างมิ้มแล้วนะครับ บ่รู้ว่าจะเห็นบ่นะมันอยู่ลึก ข้างในนะครับพี่น้อง เห็นว่าดำๆนั่นนะครับ เบิ่งภายนอกจั่งซี้ก็โอเคอยู่พี่น้องแต่บ่รู้ว่า หัวน้ำสิจั่งใดเด้อครับเด้อ อาจจะปิดตาหรืออาจจะบ่มีน้ำนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันครับ เดี๋ยวจะให้พรานไฟ ถือ เป็นตากล้องกันนะครับ ตอนนี้ใส่แนวอื่นบ่ได้ครับ น้ำหมอก <laughs> ใบหญ้าเปียกไว้นะครับต้องใส่บักบวบ ขนาดบักบวบยังบ่อยากติดเลยพี่น้อง <laughs> พานไฟ ไฟแช็กคือบ่ติด <laughs> โอ้หัวน้ำปิดตาเด้อพี่น้อง หัวน้ำอ่ะ หน้าหนาวหนาวจั่งซี้มิ้มมีน้ำเต็มดีเด้อพี่น้อง ปาดหัวน้ำอย่างงามเลยพี่น้อง สุดยอดอีหลีปะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแต่ง ทางก่อนเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกัน ครับพี่น้อง หลังจากที่ ตัดแต่ง ไปแล้วมึงโลดพี่น้อง มึงหัวน้ำครับมึงหัวน้ำ โอ้โห จัดว่างามนะครับพี่น้องหัวน้ำ เต็มได้ว่ากับบ่ถึงกับเต็มทุกหู ปานใด แต่ก็ถือว่า ในช่วงเวลาเดือนนี้งามนะครับพี่น้องจัดว่างามเลย หัวน้ำห้างนี้ เดี๋ยวผมจะขอตัดด้วยครับอันนี้ จะต้องตัดแล้ว ควนผมบ่ค่อยมีพี่น้องบักบวบก็บ่ค่อยติดมันเปียกไหมครับพี่น้อง อย่างไรผมขอตัดด้วยครับ สักครู่ครับผม กดไป
กดแล้วครับ
เดี๋ยวขอตัดนะครับพี่น้อง ได้เวลาแล้ว ผมใส่ถุงมืออีกบาทก่อน เสียวพี่น้องบ่ได้ตัดโดนแล้วหลายเดือน เป็นบ่ลึงไหมเป็นเสียวใส่ถุงมือก่อนเด้อครับ โอเคพี่น้อง มาแล้ว หัวน้ำครับหัวน้ำ อือหือ สุดยอดครับ โอ้ หน้าหนาวพี่น้องแต่ว่ามิ้ม หัวน้ำอย่างงามเลย โอ้โห สุดๆอีหลี สุดยอดครับ หัวน้ำ แจ่มๆเลย โอเคอ่ะครับผมพี่น้องตัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ห้างนี้มาพี่น้องโอ้โห สวยจัดเลยนะครับ หัวน้ำก็งาม มิ้มหน้าหนาวนะครับผมแต่ว่าน้ำดีครับ ล่องไปขึ้นเพิงเบิ่งบ่มีน้ำพี่น้องลูกก็จนว่าสิห่างเบิด ก็เลยมาได้ห้างนี้แหละครับห้างเดียว ตั้งแต่หยุดมาบ่ได้เฮ็ดคลิปมาก็หลายเดือนก็เพิ่งมามีคลิปนี้ก็สิเป็นห้างนี้ อาจจะห้างเดียวนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่ามิ้มก็หายากบ้านผมมันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดแหมครับ ดอกไม้ก็บ่ค่อยมีเผิ้งมิ้มหายากแรงหาบ่มี ก็ถ้าจั่งใดก็ชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าหลานพรานป่าแหน่เด้อครับผมก็ ถ้ามีวิดีโอใหม่ๆเดี๋ยวก็จะอัพลงเรื่อยๆนะครับผม จะอัปเดตลงเรื่อยๆก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดแต่ก็จะพยายามเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆนะครับพี่น้องอย่าฟ้าวลืมกันเด้อครับผมช่องน้าหลานพรานป่านะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ